สวัสดีครับ ผมนายสกุลทองกองหาโคตรและ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันวิสาแข่งขันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมานำเสนอลักษณะของผึ้งนะคะ
ครับสำหรับการทำงานของกล้ามเนื้อขณะที่แมลงขยับปีกขึ้นลงนะครับ ปีกยกขึ้นทำให้เปลือกหุ้มส่วนอกนะครับ เคลื่อนลง และกล้ามเนื้อตามยาวคลายตัวครับ กล้ามเนื้อยึดเปลือกหุ้มส่วนอกหดตัวครับ ปีกกดลงครับทำให้เปลือกหุ้มส่วนอกครับเคลื่อนขึ้น กล้ามเนื้อตามยาวครับหดตัวลง กล้ามเนื้อยึดเปลือกหุ้มส่วนอกครับคลายตัวครับ
โอเคค่ะ การเคลื่อนที่ด้วยการบินนะคะหนึ่งเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อสองชุดคือหนึ่งกล้ามเนื้อหุ้มส่วนอกนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อตามยาวนะคะสองนะคะ กล้ามเนื้อยึดเปลือกหุ้มส่วนนอกไม่ได้ติดปีกกับไม่ได้ติดปีกโดยตรงนะคะ แต่ยึดกับเปลือกหุ้มส่วนอกไว้ค่ะ
สรุปบทเรียนเรื่องผึ้งครับ ผึ้งเคลื่อนที่โดยใช้ปีกครับ ซึ่งมีกล้ามเนื้ออยู่ที่บริเวณโครงร่างแข็ง ทำงานในสภาวะตรงกันข้ามกันครับ